สวัสดีครับ มาอยู่กับช่องเด็กชายณัฐพลก็แม่งนะครับวันนี้เราก็บอกปลาไหลก้างว่าจะเข้าประตูเลสเตอร์ ไป
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมขอเอาของไปก่อน
อย่าเอาเยอะ
ผมต้องการแต่ธนูกับลูกธนู ธนูไว้ยิงพิษลิ้น
ธนูอยู่ในของตาย
ของตายเนี่ยแบบนั้นเลย
นี่ของเรา เอาธนูไปสักนิดนึงเผื่อปลาไหลก้างติดเก้านะครับโอเคไปไหม
โอเค
พร้อมไหม
เดี๋ยวขอธนูก่อน19 ดอกผมว่าดักแม่นธนู เลยผมเอาไป
อ๋อ
ตามที่รู้สึกโอเค
โอเค
กลายเป็น
เอาแผ่นเพลงไปเปิดด้วย
ใช่
อันนี้ผมเห็นชาร์จเองนะครับธนู
ไปมาเลย
พร้อม
เดี๋ยวก่อนอื่นนะ ก่อนอื่น
นี่ เอาแล้วเราจะทำอะไรไปอุดก่อน
ไม่อุดตรงนี้ เข้าไปก่อนเลยเข้าไปก่อนเลย
เอาก่อนแล้วก็วาง
เอาก่อน
โอเคพร้อม
กันบนด้วยกันบนด้วยกันบนด้วย
3 2 1แล้วอะไรกันแล้ว
โอเคมา
เฮ้ยเสียงมันน่ากลัว
เสียงอะไรอ่ะ
ไปดิเกอร์มา อะไรกัน
เดี๋ยวผมถูกยิงแล้ว
ป้องกันป้องกัน ป้องกัน อะไรกันรีบหนีไปก่อนเร็วเร็ว อ้าอ้า อ้าจะตายแล้วจะตายแล้ว
เอาก่อน
หนีประทังชีวิตทำไมมันหนีวิ่งไปอ่ะอ๋อหนีหนีหนี อ้าอ้าทำไมเรามาอยู่ตรงนี้เนี่ยอ้าอ้าอ้า
โอ้โหมาแบบ
อ้า ชี แล้วก็ตายแล้วก็เห็นตรงนะครับคือว่าเพื่อนเรา ฆ่าโจรแล้วก็กินนมนะครับไม่อยากใช้เอฟเฟกต์นะครับโอเคไปกัน โม เราเห็นแล้วปลาไหลก้างต้องไปที่บ้าน NPC มันก็จะมีไอ้หนูอะไรที่ว่าปรุงยา มันมีนะเดี๋ยวเราไปนอนก่อนเดี๋ยวเราไปนอนก่อน มาเร็ว
นอนเป็นเซตจะไหมไม่จะไปนอน
ไม่นอนให้มันเช้าเช้าไปเลยนี่เราไม่ต้องกังวล เอานอนเตียงผิดแล้วเหรอเนี่ยนอนเตียงผิด
นอนเตียงไหน
โอเค ของเราเตียงสีชมพูก็ได้ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปเตรียมพร้อมนะครับ
ไปหาหมู่บ้านก่อนไปหมู่บ้านไปหมู่บ้านคลิปนี้ก็ไปหมู่บ้านนะครับ ไม่ต้องไปใน
ไปหมู่บ้านนะ
ทางไหนทางไหน
ตามผมมาตามมาเห็นยัง
ไม่ตามเลย
แล้วก็วิ่งมา นี่ตรงนี้ก็ตามไป
เนี่ยที่ทดวางอยู่นี่
ตามมาตามทศเลย
ตามเขา อ๋อนี่เจอแล้วทำไมเจอง่ายจังเลย
เจอแล้ว แล้วก็หาที่ปรุงยาไปเลยมันก็จะมีที่ผมเห็นคือมันอยู่บ้านตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปเอากันเลยปลาไหลก้างป้าย ขอรบกวนไปสิ สักหน่อย ไปกัน ตอนนี้ปลาไหลก้างเราก็ไปหยิบมาให้นะครับ โอเคนะครับเราก็ได้น้องมาแล้วนะครับเราเตรียมตัวไปกัน ฟ้าหยิบเดี๋ยวต้องไปขุดทรายนะ เดินต่อไปเลย ตอนนี้ปลาไหลก้างกำลังเดินอยู่ โอ้เหล็ก เอา pickaxe ไม้เราใช้เสร็จแล้วใช่ไหมเอาไม้เรา
เดี๋ยวขุดอันนี้ นี่
ขุดอะไร
เดินตามมาตามมา
โอเคก็ตามไปนะครับ
อ้าว ถึงไหนวะอ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้ว
ขุดไปเลย
นี่ตรงนี้
ตรงไหน
นี่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เราก็หาทรายด้วย อ๋อ ปลาไหลก้างไป ตั้งอะไรนู้ก่อนแต่ผมมาขุดทรายนะครับผู้ชม โอเค ได้ไป เมื่อกี้ผมก็ไป
เนเธอร์มาครับ
เลเตอร์แล้วก็เลเตอร์แล้วก็เอามาหน่อยนะครับ
เอามา 4 อันเอง
นะ เพราะว่า skeleton ตบจนหัวหลุดเลยนะครับ
แล้วก็ตายแล้วก็เราไปใหม่เราไปเอา Nether wart มาปรุงยาครับเราก็ไปเอายามาด้วย
แล้วก็เผาอันนี้เพื่อทำกระจก
ปรุงยามา
มีแร่
อยากปรุงยาเลยอ่ะเดี๋ยวเราเอาโบมิว
เดี๋ยวรอเผาอันนี้ก่อน
เราเผาว่าเผา
เผาอะไร โอเคตั้งตรงนี้เลยเหรอ
ทำไมยัดไม่ได้ล่ะ bone meal
ไม่น่าตั้งอันนี้น่าจะตั้งตรงนี้ก่อน
ทำไมยัดไม่ได้ ทำไมยัด bone meal ไม่ได้ล่ะ
บนเมลเหรอ
มันยัดไม่ได้
งั้นไหนอ่ะ
มันยัดในถือวานไม่ได้
มันทำไม่ได้ระวังเปลือง
เออ ต้องรอให้มันโตเองตามธรรมชาติ
แล้วก็วาง นี้ไปนะครับปุ๊ช
ต้อง เราไปตกปลาอยู่
นี่นะครับเดี๋ยวเอาปลาไหลก็ไปตกปลาเหรอ
เดี๋ยวเราทำความตกปลาดีกว่า
แล้วมันทำแล้วปลาไหลก้างทำเป็นไหม
ทำเป็นสิ ทำไม่ง่ายเลยแหละ
โอเค ทำเลยนะ เราจะได้ทั้งปลาทั้งสมุดทั้งอะไรต่างๆใช่ไหม
เดี๋ยวเราขอสั่งน้ำก่อน
ถังน้ำอยู่ในปะดาตายนะในกล่องใต้ถังน้ำอะ
อ๋อของตายเหรอ เค
เดี๋ยวเราไปให้อาหารวัวไปอาหารวัวและแกะสักหน่อย เดี๋ยวเราไปเอา ไหนล่ะครับ ไป มาเลยครับวัวกับแกะและ วัว
กลับมาถึงได้ของเต็ม
วัว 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 ไปเลยโอเค แกะ แกะ โอเค เพิ่มแล้ว แล้วก็ เพิ่มแล้วใช่ไหม เต็มสักหน่อย เต็มสักหน่อยเพราะว่าเราของน้อย เต็มสักหน่อย
โอเค
ทำอะไรต่อ
ผมมีกระดิ่งมากระดิ่งจากหมู่บ้าน
ปลาไหลก้างเอากระดิ่งมา
ให้ตามมา
ไปเอามา โอเค โอเคแล้วก็ผมเก็บเข้าไปก่อนนะครับ โอเคก็ เราไม่ได้ทำอันนู้นนะครับก็ว่า มันทำไม่ได้อะทุกคน
วัตถุดิบเยอะ
วัตถุดิบเยอะอะทำไงดีไม่รู้นะก็ พรุ่งนี้เราได้เวลาลากันไหม
ก่อนอะเราจะเอามาช่วยกันต่อ
โอเคตอนนี้ลาก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับจบผมคุณช่องดีใจนะสับปนนะครับบาย